ในข้อที่ห้าครับเขาบอกว่าคะแนนเต็มของวิชาคณิตเนี่ยสี่สิบคะแนนนะ คะแนนเต็มสี่สิบนะครับ ไมค์ทำได้สามสองอาร์มทำได้ยี่สิบสี่ งั้นตอนที่คุณครูเขาตรวจของไมค์เนี่ยคุณครูเขาจะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม สามสองเต็มสี่สิบ แล้วตอนที่คุณครูเขาตรวจของอาร์มคุณครูเขาจะเขียนอย่างนี้เนาะ ยี่สิบสี่เต็มสี่สิบอย่างนี้ใช่ป่ะ เออ อยากรู้ว่าไมค์ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ งั้น คิดของไมค์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอาคะแนนที่ไมค์ทำได้เทียบกับคะแนนทั้งหมดสามสองส่วนสี่สิบ แล้วคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ มันเป็นการเปลี่ยนค่า แปลงค่าจากเศษส่วนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ การแปลงค่าจากเศษส่วนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้คูณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คูณร้อยนะ คูณร้อยค่าเพิ่มร้อยเท่าแต่คูณร้อยเปอร์เซ็นต์ค่าไม่ได้เพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งมันคือการคูณด้วยหนึ่ง แค่หน้าตาเปลี่ยนเฉยๆ ยี่สิบตัด ได้สอง ยี่สิบตัดได้ห้า สองไปตัดสามสองได้สิบหกสิบหกห้าได้แปดสิบ มายทำได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วอาร์มล่ะ อ่าต้องดูก่อน อันเนี้ยเขาไม่ได้เทียบกับ คะแนนเต็ม เอออาร์มทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ของไมค์ ดูครับ ของไมค์เห็นป่ะ ของไมค์ แสดงว่าต้องเอาคะแนนอาร์ม เทียบกับไมค์ครับ เนี่ยของไมค์เลยต้องเลยไมค์เลยต้องเป็นฐานในการเปรียบเทียบครับ อาร์มทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ของไมค์ก็อาร์มส่วนด้วยไมค์ อยากรู้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไป เห็นนะครับ ประโยคนี้ไมค์ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์มันกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนเต็มเอ้ยขอโทษของคะแนนเต็ม กี่เปอร์เซ็นต์ของคะแนนเต็มตัวส่วนก็เลยเป็นคะแนนเต็ม แต่ข้อนี้ เขาไม่ได้ถามว่าอาร์มได้กี่เปอร์เซ็นต์ของคะแนนเต็ม นะ แต่เขาบอกว่าอาร์มได้กี่เปอร์เซ็นต์ของไมค์ตัวส่วนจึงต้องเป็นคะแนนไมค์ครับ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนาะ อาร์มได้ยี่สิบสี่ ไมค์ได้สามสอง อ่าแล้วคูณด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สับสนตรงนี้ไหมครับ งั้นเวลาอ่านอ่านคำถามดีๆนะ แปดสามยี่สี่แปดสี่สามสอง สี่ขึ้นไปตัดร้อยได้ยี่ห้ายี่ห้าสามได้เจ็ดสิบห้า อาร์มได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของไมค์นะครับ